เอาช่องสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้เนี่ยก็จริงๆนะ ไม่ใช่ไม่แต่กันจริงนะครับ ก็วันนี้เออ ผมจะมาเล่น Minecraft mod นะครับ ก็ให้คนเข้าไปที่ Block Launcher
มีปัญหาเหงือกต้องดูแลด่วน
Block Launcher Block Launcher Block Launcher
แล้วรู้สึกสุขภาพเหงือก
พอเข้ามานะครับ
ขึ้นในสิบวัน
พอเข้ามาแรกๆนะครับ มันจะหน้าตาขาว
Intensive Gum Care
ก็ให้คนกดตกลงไป รอมันนะครับ
มิตรภาพ สิบหก คู่ สามสิบสอง คน
ครับ
ทุกคนต้องร้องเนื้อเพลงให้ถูกต้องทุกคำ เลี้ยงส่งให้ความปวดร้าวความเศร้าทำเอา เราเจ็บอ่ะ
มันต้องเราใช่ไหม
ต้องต้องเรา หรือมั่ว จะไปก็ทำด้วยกันนะทำอะไรก็ยอมนะขอรับรองไม่ขัดใจ
อะไรวะ เพลงบางเพลงที่เราเคยร้องกันมาบ่อยๆบางทีอาจจะจำผิดแค่คำเดียวก็ได้ ผิดหรือ ถูกครับ ผิดหรือถูก
มันจะค้างแบบนี้นะครับ ก็รอมัน
ร้องล่าเหนือเริ่มวันเสาร์ที่หนึ่งกรกฎาคม
รอมันไปรอมันมามันจะเข้าเกมให้นะครับ
ช่องวันสามสิบ
ผมก็จะคลิปไปตอนที่มันเข้าเสร็จแล้วนะครับ
ทุกอย่างน่าจะโอเคกับ
เข้าเกมได้แล้วนะครับ
ครับครูครับ คือผมไม่ได้ด้วย คือผมอยากจะบอกครูว่า เอ่อ คืออยาก นี่บอกแล้วว่ากลืนไปด้วยนะฮะ
ก็
คือจะบอกครูว่าที่แห่งนี้ครับ
นะครับ ให้คนกด
มันคุ้มได้จากตัวผมครับ
ตรง รูปประแจนะ ประแจตรงนี้เอา
ส่วนหัวใจของผมเนี่ย ผมขาดไปหมดแล้วครับ
กดอันสุดท้ายนะครับ ก็อันสุดท้ายนะครับ ก็ให้มาตรงนี้นะครับ ให้มาตรงนี้ครับ แล้วก็กดบวกนะครับ กด นะครับ กด ยู ซี Browser กดที่วิดีโอนะครับ ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว นะครับ ให้คนเนี่ยจะทิ้งล็อกมอดนี้ไม่ใช่ นะครับ ก็ มันเป็นมอดปืน พอใส่เสร็จมันจะเป็นอย่างนี้ครับ ให้คุณออก ออกนะครับ
ฉันเลย นะเธอแค่อยากให้เธอเปิดใจให้ฉัน ได้ไหม คนมันรักห้ามได้ไหมใจมันรักห้ามไม่ไหวแค่ใจได้ไหมคนดี
โอ้แทนดู เนี่ย
ให้คนกดที่เพย์นะครับ เล่นไป สองเซิร์ฟ
เอายานอนหลับวางไก่เรียบร้อยแล้วเว้ย เมื่อกี้ ไม่ได้ยินใช่ไหมฮะ โอเค ฉันน่ะเอายานอนหลับวางไว้ที่ไก่เรียบร้อยแล้ว ฉันน่ะ เอายานอนหลับวางไว้ที่ไก่เรียบร้อยแล้ว เรามาทานอาหารกันดีกว่านะครับ ผมจัดเมนูให้ผู้คุมแบบโดยเฉพาะเลยครับพิเศษพิเศษเลยครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับ มาเมนูแรกดีกว่านะครับ เมนูน่องไก่ทอ
ชอบกินมาก
ด นะครับ
อุ้ย
ก็ตอนผมสร้างเซิร์ฟมันค้างอ่ะ
ต้มไก่ต้ม ไก่ต้มครับผมฮะ
เฮ้ยชอบกินไก่
ต้องกินไก่ฮะเออไก่ แล้วเออ
ไม่อ้วน
อันต่อไปดีกว่านะครับผม ไก่อีกแล้ว อันนี้เป็นไก่ย่าง
เฮ้ยดีนะ
นะครับผมไก่แล้วสามอัน
อ่ะ
อันที่สี่
ก็นะครับ
ไม่ต้องบอกว่าเป็นอะไรไก่แน่ๆ
ถ้าได้ผมได้เครื่องใหม่ผมจะมาลงต่อนะครับ
อันนี้ก็ไก่ทอด
ก็ขอจบการ
ไก่หมดเลย
ทำเท่านี้นะครับ